สว่าโทรศัพท์เลยเจ้าเลยเตือน <laughs> จุกราบสวัสดีแมวบาโปนกรุ๊ปเนี่ยตบัด เอาอีกแล้วนะครับ มิตซูตัวร้ายของเรานะครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ เขาจะเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ก็รีบมากก็เลยเอารถไถเกี่ยวก่อนนะครับ หมด
โอ้
ดีนะครับไม่เป็นไร ไฟแตกเลยนะครับ ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ ไหนล่ะนายตัวร้ายมาช่วยยกหน่อยนะครับ หลักระเบิดเนอร์บาท ระบบ DI มัน ติดไม้ติดมือนะครับนี่สัมผัสนิดสัมผัสหน่อยก็วูบวาบเลยนะครับ ระบบ DI ยกไหวไหมครับ นายตัวร้าย ยกไหวไหมครับนี่ต้องไปเอารถมายกไหมครับ
มันแรงนี่แหละสภาพ แต่ไม่รู้ว่าคนรถแรง
ก็จะรีบมาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ มิซูเราก็ลงเกี่ยวก่อนเลยนะครับ <laughs> มีลงเกี่ยวก่อนเลยนะครับ ว่าจะเอา ตัวคูปตามาเปลี่ยนอยู่นะครับว่า ตัวที่อยู่กับหางสยามนะครับ <laughs>
เด็กจ้าโอ้ยข้างในกระดาษติดเหลี่ย ลูกก็ยังหนา นี่เรากลับนะ
ลืมหลักเสเปียนโต หลักเสเปียนก็วับดีมันเอา เกตเบิกทางไปเนาะแซนอันไปใช่
ไปรถเป็นไกล
ดังปลอ ก็เมื่อเช้าก็เห็นน้องอยู่ฝั่งคอมเมนซิ่งนะครับ อยู่บ้านอุดมก็ เข้าป่ามันสำปะหลังนะครับคันนั้นก็สยาม
ประเทเลยคุณยนต์
<laughs>
คุณยนต์เนาะ
ติดเครื่องดูที่ไหนตัวร้าย
น่าเจียมไข่
ก็เข้าไปดูใกล้ๆยังไม่ได้นะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับโทรศัพท์มันเลยตัดนะครับก็เดี๋ยวเราจะ
บาทเมืองหาย
ยืน ดูอยู่ห่างๆนะครับ
กรานดอเลยจีนาน เก้ ว่าเออหัวเลยจีนานต้องกัดใจ
เอาโทรศัพท์ออกมาไม่ทันนะครับเมื่อกี้เหมือนไอ้ เนี่ยล้อฝั่งนี้มันจะปีนคันนาไปเลยนะครับ <laughs> น่าจะเข้าท่อดีแล้วนะครับ <laughs> น้ำมันเข้าท่อดีนะครับ
เลือใส่ทั้งเธอไหม
มิตซูตัวร้ายนะครับ
ดู
น้ำมันมาแล้วนะครับ
ยี่แท้เลย
ยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่นะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นไหมนายตัวร้าย นายสอนน้ำมันเครื่องขึ้นไหม น้ำมันเครื่องดันไหมล่ะ
อ๋อ
ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวจะซองลองตั้ง รอซีกู
ก็พอดีเลยนะครับอยากได้ไฟอีกดวงใหม่นะครับก็อีกดวงก็ได้ใหม่ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะมาจัดไฟ อีกข้างใหม่นะครับ
เราจะรับเพื่อน พอจะรับเพื่อน
<laughs>
ได้ยุ่งช่วยกัน
ขับรถเกี่ยวมาไม่ทันเลยนะครับไวมากเมื่อกี้นะ ก่อนนี้เกาะทำไม เกาะสายเบรกทำไมโอ้สาย เดี๋ยวมันดีดเกียร์นะครับนี่ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับเกียร์ถอยมันดีดนะครับ อย่างเท่เลยนะครับนี่ มันแรงดีนะครับเพราะว่าเดินระบบรอบเร็วนะครับนี่ระบบ5 นิ้วชน6 นิ้วนะครับ สายพานนี่ไปเกาะโดนไม่ได้นะถ้าเรายกนี่มันไปไวมากเลยนะครับ โมเล่มันจับได้ดีนะครับ หน้าร่องมันกำลังพอดีนะครับเราเกาะเพราะว่า พ่อแก ขับแต่ RT 100นะครับ แต่รอบมันไม่กระตุกเหมือนในพวกระบบนี้นะครับอันนี้ เกาะสายพานมันก็ดีดเลยนะครับเมื่อกี้นะ เพราะว่าแกขับ มาไวพอสมควรนะครับเมื่อกี้ มีเอียงไปหน่อยนะครับไฟฝั่งขวานะครับ
โอ้เรฮอกนักเนี่ยนะ
เป็นไงไม่เองแบบ
เรปกติไอ้มันนี่แหละฮอกเจ๊กล็อกบิลิตว่ะ เรกล็อกมาเลยจ้ะ
ไม่เป็นอะไรมากนะ เดี๋ยวดัดเอาใหม่นะครับ
นี่
บาทนี่ก็เลี้ยวเอา
เลย
บาท เดี๋ยวใส่ใหม่
เดี๋ยวเลยเลย
<laughs> ไม่เป็นไร
เออ
นี่นะครับ มันเกาะดีนะครับโมเล่ตัวนี้นะครับ ไปทำโดนนิดทำหน่อยก็จะวิ่งเลยนะครับนี่ ไม่รู้มันเป็น
เอ้ยบริการทาน
ยี่ห้ออะไรนะครับนี่ น่าใช้นะครับนี่
อาจจะไอ้ดินรุ
ก็เวลาเรา ขับในทางที่มัน
เราเปิด
แคบๆอย่างนี้ก็ไม่ควรที่จะล็อกสายพานนะครับนี่ก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็ถือเป็นกรณีศึกษาเลยนะครับเวลาเรา เข้าทางแคบๆถ้าเรา ยังไม่ถนัดเราก็ ฟรีสายพานมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็พอแก ล็อกสายพานก็ทางมันแคบด้วยนะครับมันเลี้ยวไม่ทัน ก็เลยตกทางไปนะครับ ปลอดภัยดีนะครับคนขับไม่เป็นไรนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ พี่น้องชาวนา ที่ทำนานี่ก็ไม่ได้พักผ่อนนะครับก็มี หลุดมือกันบ้างนะครับเพราะว่าใช้งาน ทุกวันแล้วก็คนที่ใช้นี่เกษตรกรเราก็ไม่ได้พักผ่อนนะครับก็มีหลงหลงลืมลืมกันบ้างนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ สวัสดีครับ